อืม
เอาอุทิศอธิษฐานเอานะจะจะถาให้ อุทิศอธิษฐานเอาให้ได้มีโชคมีลาภ สาธุ ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพ
เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง พาลังสตวัสสาจะอายุจากขอให้คุณโยมมีสุขภาพแข็งแรง
ลัง
มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เจริญเจริญเอวังโหนต
สาธุอ๋อวันนี้หยุดเหรอครับ
ุ
ค่ะ หยุดทุกวันอังคาร
อ๋อหยุดที่วันอังคารเนาะ
มีตลาดนัด
โอ้ นี่นะอันนี้ตำโอ้โห